พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่นใหม่ นั่นก็คือ Ninja ZX-25R ปี 2020 ซึ่งขณะนี้ปรากฏว่าคาวาซากิอินโดนีเซียได้มีการประกาศเลื่อนการเปิดตัวและเปิดจอง ZX-25R ที่โชว์รูมคาวาซากิทั่วประเทศวันที่ 4 เมษายน 2563 ที่จะมาถึง โดยเป็นการประกาศเลื่อนการเปิดตัวออกไปแบบไม่มีกำหนดครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยบอกไปแล้วครับว่าคาวาซากินั้นตั้งใจใช้เลข 44 ตัวเป็นเลขนำโชคในการเปิดตัวครั้งนี้ โดยมีความหมายว่า ZX-25R นั้นคือสปอร์ต 4 สูบเรียง รุ่นแรกของคาวาซากิอินโดนีเซีย เปิดตัวในงานคาวาซากิ Bike Week ครั้งที่ 4 วันที่ 4 เดือน 4 ก็คือเดือนเมษายนนั่นเองครับ ดูไปแล้วก็เป็นความเท่ความโดดเด่นที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน กับการใช้เลข 44 ตัวในเวลานี้ แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วครับว่า เลข 44 ตัวนั้นกลายเป็นฤกษ์มรณะ ในภาษาจีนนั้นเวลาออกเสียงเลข 4 จะคล้ายกับคำว่าตายหรือเสียชีวิต ภาษาญี่ปุ่นก็เช่นกันครับ เลข 4 มีความหมายที่ไม่สู้ดีเท่าไหร่ เวลาออกเสียงแล้วไปพ้องจองกับคำว่าตาย คุณผู้ชมลองคิดดูครับว่า 4 4 ตัวนะครับ ตาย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  โอ้โห เป็นฤกษ์มรณะที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนครับ แต่อย่างไรก็ตามเลข 4 ในภาษาไทยของเรานั้นเป็นเลขที่มีความสวยงามคำว่า 4 ในภาษาชาวบ้านนั้นต้องถือว่าเป็นความหมายที่ดีมากครับ ออกไปทางหยาบๆเล็กน้อย แต่ฟังแล้วก็ดูดี ผิดกับเลข 4 ของภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่น อย่างไรก็ตามมาถึงเวลานี้แล้วคาวาซากิในเมืองไทยของเราที่มีแผนจะเปิดตัว ZX-25R ในงานมอเตอร์โชว์ 2020 วันที่ 25 มีนาคม ทางผู้จัดงานก็ได้มีการเปลี่ยนแผน เลื่อนการจัดมอเตอร์โชว์เป็นวันที่ 22 เมษายน และล่าสุดเลื่อนอีกครั้งหนึ่งครับ วันที่ 20 พฤษภาคม ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม แต่ดูรูปการแล้วคาดว่ามอเตอร์โชว์ปีนี้คงไม่ได้จัดอย่างแน่นอน เพราะว่าวิกฤตของโควิด -19 นั้นคงจะลากยาวไปอีกหลายเดือนข้างหน้า ก็มีคำถามว่า แล้วคาวาซากิในเมืองไทยของเราจะมีการเปิดตัว ZX-25R เมื่อไหร่ มาถึงชั่วโมงนี้แล้ว ผมบอกเลยครับว่า โอกาสที่คาวาซากิจะเปิดตัว ZX-25R ในช่วงเดือนหน้า หรือว่าเดือนเมษายนนั้นคงเป็นไปได้ยาก หรือแม้แต่เดือนพฤษภาคมเองก็ตาม ผมดูแล้วนะครับ อยากให้คาวาซากิเมืองไทยของเรา เลื่อนการเปิดตัวไปเป็นช่วงปลายปีที่งานมอเตอร์เอ็กซ์โป 2020 ระหว่างวันที่ 2 ถึง 13 ธันวาคม พ.ศ.
2563 เพราะถึงแม้ว่าวิกฤตโควิด -19 จะจบลงภายใน 3 เดือนข้างหน้า หรืออาจจะถึง 6 เดือนข้างหน้าก็ตามกำลังซื้อของคนไทยในขณะนี้ต้องบอกเลยว่าลดต่ำลงอย่างน่าใจหาย หลายคนตกงาน หลายคนขาดรายได้ หลายคนนำเงินออมที่มีอยู่ออกมาใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเป้าหมายของคาวาซากิในรุ่นนี้ก็คือ กลุ่มวัยรุ่นที่กำลังเติบโตขึ้นมา อยากลองมอเตอร์ไซค์สปอร์ต 4 สูบเรียงเป็นครั้งแรกของชีวิต รวมถึงคนทำงานในช่วงเริ่มต้น ซึ่งคนกลุ่มนี้มีผลกระทบเต็มๆกับเรื่องของรายได้ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ครับ การพัฒนามอเตอร์ไซค์สปอร์ต 4 สูบเรียงแต่ละครั้งนั้นต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ประการใด 23 ปีที่แล้วในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งปี 2540 คาวาซากิเมืองไทยของเราเคยมีแผนจะเปิดตัว ZXR 250 สปอร์ต 4 สูบเรียง 250 ซีซีเป็นครั้งแรกของเมืองไทย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เปิดตัวครับ เพราะว่าเจอต้มยำกุ้ง crisis เข้าไป คาวาซากินั้นถึงกับล้มทั้งยืน ต้องขายบริษัทกลับคืนให้ญี่ปุ่นไปอย่างน่าเสียดาย และวันนี้ปีนี้วิกฤตต้มยำรวมมิตรโควิด -19 ที่มาพร้อมกับฤกษ์มรณะเลข 44 ตัวนั้น ส่งผลให้ ZX25R ไม่สามารถเปิดตัวได้ตามแผนที่วางไว้ ก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารคาวาซากิในเมืองไทยของเราครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนแผนกันอย่างไร รวมถึงเรื่องของราคาค่าตัวที่ออกมาแล้วต้องโดนใจคนไทย ถ้าแพงเกินไปบอกเลยครับว่า การแจ้งเกิดในครั้งนี้จะกลายเป็นการแจ้งดับไปในตัว ที่ผมตอกย้ำมาหลายๆ ครั้ง หลายๆ คลิปที่ผ่านมาก็เป็นเพราะว่า ผมรู้อยู่ตลอดเวลาครับว่า ผู้บริหารญี่ปุ่นนั้นจะวางราคาค่อนข้างสูง แม้ว่าจะมีการโต้แย้งจากผู้บริหารคนไทยก็ตาม แต่ผู้บริหารญี่ปุ่นนั้นก็ยังคงยึดมั่น ยังคงถือว่าต้นทุนของ ZX25R นั้นสูงกว่าปกติทั่วไปเพราะว่ามันมีออปชั่นหลายอย่างที่มีราคาแพง เช่น Upside Down หน้า ดิสเบรกหน้า Radial Mount มี Quick Shifter Traction Control โครงสร้างตัวถังแบบโครงถัก Trellis Frame รวมถึงเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง ที่มีต้นทุนสูงกว่า 2 สูบเรียงอย่างมากมาย ดังนั้นราคาค่าตัวของมันจะสูงกว่าที่หลายคนคาดหมาย เดิมทีผมมีความคาดหวังว่าราคาของมันนั้นอยู่ระหว่าง 240,000 บาทถึง 260,000 บาท แต่ว่าล่าสุดผมมีการปรับอีกนิดนึงครับ ให้ถึง 270,000 บาท ก็ไม่รู้ว่าผลที่ออกมานั้นจะเป็นอย่างไร มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาถึงเรื่องของความเร็วสูงสุดครับว่าจะขึ้นไปถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเปล่า ต้องบอกเลยนะครับว่าคงไม่ถึงอย่างแน่นอน จากที่เกียร์ 5 ทำได้ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ 17,000 รอบต่อนาที redline พอดีนั้น เมื่อสับขึ้นเกียร์ 6 แล้ว จะมีการตัดรอบเครื่องยนต์อยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นการตัดรอบตัดความเร็วเอาไว้ตามกฎหมายของญี่ปุ่นครับ เรื่องราวของคาวาซากิจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ